สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านที่มีใจรักในการตกปลาวันนี้กับพ่อกับผมคือเก่าครับนะโจในช่อง Jo Phran Udor มื้อนี้ครับผมหลังเลิกงานกะมื้อนี้ได้มีโอกาสออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะเป็นคลองแง่นะคลองระบายน้ำก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udor จะมีผลงานบอกโอ้โหมื้อนี้แดดส่องตานะนี่แดดแจ่มมากเลยสงสัยจะ ต้องมาแน่นอนไปบอกแล้วก็ลุยกันเลยดูไม้ซะก่อนนะครับนี่ เป็นไม้ที่โอ้โห ผมบอกเลยว่าโอ้ดูปลา ดูปลานิ่นนะครับ ปลานิ่นเยอะมากนะ ไปเดี๋ยวเราก็แต่งเบ็ดลุยกันเลยนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นนี่กบยางพรานอุดรนะครับนี่มี2ใบเรียว action สุดมันแล้วก็เนื้อยางนุ่มทนต่อการกัดแรงของปลาเป็นที่อย่างมากไปลุยกันเลย โอ้เมื่อกี้นี่ บ่าไอ้หันหน้าใส่แดดนะโฆษณาเหยื่อหันหน้าใส่แดดแสบตามากเลย เอานี่มาของงามนี้ ลุยเลย เดี๋ยวเราจะ ดูเชิงกันนะเฮ้ยมันเป็นขุ่นๆนี่ผมจะเอาแบบ ไม้นี้เลยก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็นแบบ มุมที่องศามันได้นะ ตกไปเลย ป่าเอ้ยขึ้นฟัง <laughs> ขึ้นฟังแล้ว เอาไหมเอาไหม โอ้ให้ตายสิ ให้ตายสิเควินนายนี่มันซั่วอีหลี ดูกันเลย ช่วงนี้จะมีปลาช่อนมอนะ ปลาผักจอบแบบนี้นี่ คิดว่า โอกาส เดาพลาดนี่มีหน่อยมากพูดเลย ผมเป็นคนดีเสียนี่ เบาตายของ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ วันนี้เราเฮฮายามเย็นนะ ถ้าบ่มีเดี๋ยวย้ายหมายนะครับ ไปไหนเราไปตอนไหน ตกใจความรอละหายหมดเลยวะ ข้างหน้าใส่แดดเนี่ยอย่างหน่อย ตะเว้นไกลตกดินละ ช่วงนี้อะช่วงปลากำลังกัดดี แต่ว่าตอนนี้ท่านได้เห็นอยู่ <laughs> ยังไม่เห็นตัวปลาอยู่นะ เฮ้ยกัดแล้ว อยู่ครับอยู่โอ้โห โหสงสัยเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้โห นี่ แต้มแรกนะครับของเย็นนี้นะครับ โอ้โห กัดกบยางพรานอุดรนะครับ เต็มปากเลยนะ คือว่าเต็มปากบารากุนะ โอ้ <laughs> ถือว่า ผ่านนะครับเนาะวันนี้ เย็นนี้นะครับ ได้การเลย โอ้ เมื่อกี้นี่ส่งสายแบบ กะว่าเอาให้อยู่เลยนะครับเนาะ เพราะว่าเห็นมันกัดมาเทื่อนึงแล้วนะ กัดบ่โดน แต่เฮาก็ เดี๋ยวผมจะปลดปลาแล้วครับ ปล่อยมันไปนะครับ ตัวน้อยมาก โอ้โห มันใจใหญ่ดี เอ้า คือบ่ไป ไป เดี๋ยวไปตามหากันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจับมันลงน้ำแป๊บนึงนะ เอา ดีเสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะ เมื่อกี้นี้มันลงน้ำไปแล้วนะ โดดจ่อยลงไปเลย เดี๋ยวเราก็มาแต่งเหยื่อของเราต่อ เพราะว่าเหยื่อของเรามันยับเยินนะครับ นี่ โอเค ไป นี่ไม้นี่ แต่ก่อนมันเด็ดนะ แต่เดี๋ยวนี้มันเด็ดบ่ เฮ้ย กัดเลยอ่ะ บ้าเอ้ย โอ้ บ้าเอ้ย โยนลงเหยื่อลง กำลังสิพากกัดเลยวะ เย็ดเป็ด บ่ทันได้เตรียมพร้อมหยังเลยวะ สงสัยตกเข้าปากพอดีนะเมื่อกี้นี่ โอ้โห โหดจัง โหดจังเลยนะไอ้น้อง ตีเข้าปากเลยครับเมื่อกี้นะ <laughs> บ้าเอ้ย กัดอีกบ่เนี่ย โอ้ โหดเกิน โคตรโหดเลย ดังปุ๊เลยนะ ไม้แรกเลย เฮ้ย โอ้ย อยู่ไหม ไม่ โอ้โห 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 โอ้ย บ่อยู่นะครับ โอ้โห คือบ่อยู่วะ โอ้ ผมลืมอัดเบรกเมื่อกี้นี่ โอ้ ตายแล้ว เหยื่อ โอ้โห ดีอยู่มันบ่ติดหลายนะ มันน่าจะอยู่ที่เดิมมันนะครับ ไปเดี๋ยวดูกันต่อ ส่งสายให้นานๆเลยบัดนี้ มันกัดอีกดู เกิน มันเกิน มันอย่าเกินนะ อย่าเกินนะ เนี่ย ทรงเลยนะ อยู่บ่เนี่ย อยู่บ่เนี่ย โอ้โห หลุดอีกแล้ว โอ้โห เย็ดเข้เอ้ย จะตกใจแล้วละบัดเนี่ย ตกใจตีมาทางนี้นะ มีอีกบ่ เออ นั่นแหละ รันเวย์ที่ตรง โอ้ย เสือกของ กัดวะ โอ้ย กัดบ่โดนอีกแล้ว ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับตัวเนี้ย มีไส้นะ มันกัดถืกไอ้ผักบุ้งนะ โอ้โห ใหญ่นะครับเมื่อกี้ หัวใจเต้นตึกๆ เลยว่ะ โอ้โห หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ ตัวนี้ตัวน้อยนะ ปลาช่อนน้อยนะ เอ๊ะ นี่ เอา กูให้มันกินแล้ว ลองดูเอา หันให้ควายทานี่ มีหลายตัว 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 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอ้ ส่งสาย เช็ค อยู่ อยู่ โอ้โห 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 กัดแบบสตันมือเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห ไหนล่ะ กัดสองสเต็ป ส่งสายให้เขาเลยครับ อ้าว เฮ้ย บ่ออกเลยวะ ให้ตายสิ ทำไงเนี่ย โอ้โห อย่าหลุดนะปลาจ๋า พยายามดึงเลยนะ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ นี่ นี่ มาแล้วครับ โอ้ ไซโลนะครับ ไซเนี่ย ถือว่าเราตื้อกันตั้งนานนะครับ กัดแบบสองสเต็ปเลยนะเมื่อกี้ โถโถโถครับ โห กบยางพรานอุดรนะครับ โอ้โห นี่ ดูตัวเขาซะก่อนนะ โอ้โห นี่ ผักบุ้งโหลงเหลงนะ บุ้งพันธุ์นะ ถือว่า เฮ้ย ง่ายมากนะครับตัวนี้ โอ้โห นี่ แต้มงามๆครับผม โอ้โห แต้มได้สวยนะครับ ยามเย็นนะครับ กัดสองสเต็ปนะ ตามจริงมันกัดหลายเทื่อมากนะ แต่ว่ามันคากิ่งผักบุ้งนะครับ ปลามันก็เลยกัดบ่โดนนะ ก็มีผลงานครับผม ยามเย็นนี้กบยางพรานอุดรครับผม สุดยอด โอ้ เมื่อกี้นี่นะ พอดีหมุนๆมานะ กัดสองเทื่อนะ ปบปบปบ ผมก็เลยส่งสายนะ ส่งสายพอดีตึงสายก็มีอาการตึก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 นะ ก็เลยมีผลงานเลยครับนี่ โอ้โห ถือว่าใหญ่มากนะครับเนาะ ตัวนี้ประมาณไซส์ 2 โลนะ กัดกบยางพรานอุดรนะครับ ฝากผลงานผมด้วยในช่อง Jo Phran Udon ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หลังจากนี้ผมก็สิขอกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะ แจ๋วเลย เดี๋ยววันหน้าเรามาแก้มือกันใหม่ครับผม นี่ครับไม้ เดี๋ยวมื้อหน้าต้องมาแก้มือ ฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้โห ไม้กำลังงามเลยนี่ ผักบุ้งกำลังขึ้นนะครับนะ สังเกตได้เลยว่าผักบุ้งตรงนี้จะขึ้นเยอะมากนะ ปลาก็เพียบเลย ไป หลังจากนี้โจพรานอุดรจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม โอ้โห ดูเท้าผมกับปลาช่อนนะ ถือว่าโคตรใหญ่เลย แจ๋ว ไป กลับบ้านครับผม